น้ำหนักที่ลงก็คือน้ำที่เราถ่ายออกไปเกินนั่นแหละครับลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเพราะว่ามันขับน้ำหรือว่ามันไปรบกวนกระบวนการทำงานของร่างกายบางอย่าง อย่างเช่นสารที่เป็นอันตรายนะครับคือสารไซบูทามีน ซึ่งเป็นเหมือนกับยาที่ทำให้ลำไส้ของเราไม่ทำงาน คือทานอะไรลงไปมันก็ไหลออกมาเท่านั้น มันเป็นการทำให้ร่างกายไม่ดูดซึมไขมัน แต่ว่ามันเป็นอันตรายมากนะ มันมีผลข้างเคียงทั้งแบบว่าทำให้คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว แล้วก็มีการถ่ายแบบกระปิดกระปอยอั้นไม่ได้ ซึ่งถือว่าเป็นยาอันตรายนะครับ การลดน้ำหนักที่ดีนะครับคืออย่างแรกนะเป็น key สำคัญเลยก็คือ calorie in เท่ากับ calorie out เรากินเท่าไหนแล้วเราออกกำลังกายหรือว่าใช้พลังงานให้หมดอะเราก็จะไม่อ้วน เพราะว่าพลังงานส่วนเกินที่ร่างกายมีอะร่างกายจะเปลี่ยนพลังงานเหล่านี้ให้กลายเป็นไขมันไปกักเก็บไว้ในส่วนต่างๆของร่างกาย อันนี้ครับเป็นตัวทำให้เราอ้วน การควบคุมแคลอรี่อาจจะลำบากมากนะครับอาจจะเลือกกินไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะเราก็มีตัวช่วยก็คือเป็นกลุ่มพวกอาหารเสริมต่างๆครับอย่างที่เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นขั้นตอนในกระบวนการธรรมชาติเนาะก็คือการใช้พวกกลุ่มพรีไบโอติกกลุ่มโปรไบโอติกแล้วก็พวกกลุ่มไฟเบอร์ครับดังนั้นนะสามตัวนี้จะทำงานร่วมกันโปรไบโอติกจุลินทรีย์ที่มีชีวิตพรีไบโอติกอาหารของจุลินทรีย์แล้วก็ไฟเบอร์ชนิดหยาบที่ช่วยในการกวาดสิ่งสกปรกในลำไส้ออกมาให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดอยากจะลดน้ำหนักให้เห็นผลเนาะหม่อมก็จะแนะนำว่าอย่างแรกครับคือต้องมีสติในการรับประทานอาหาร calorie in ควรจะเท่ากับ calorie out เนาะทานเยอะก็ต้องออกกำลังกายเยอะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราควบคุมเรื่องการทานได้ยากเนี่ยเราก็อาจจะหาตัวช่วยอื่นๆ อย่างเช่นการเสริมสามทหารเสือที่เราเคยกล่าวมาพรีไบโอติกโปรไบโอติกแล้วก็ไฟเบอร์นะครับ